สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาอัปเดตมันนากันจักหน่อยเนาะครับ ว่ามันจะทันเวลาขุดบ่เนาะครับ เพราะว่าเดือนนี้ก็เมษาแล้วนะครับ เหลือเวลาอีก เมษาพฤษภาเนาะครับ เวลาอีก 2 เดือน สำหรับมันนานี่ก็ 3 เดือนแล้ว 3 เดือนกว่าๆ 3 เดือนนิดๆ เนาะครับ ก็ต้นก็สูงอยู่ครับต้น แต่ว่าหัวนั่นบ่แน่ใจว่าจะใหญ่ส่ำใดแล้วนะครับ ก็ปลูกได้ 3 เดือนกว่าๆ ฉีดปุ๋ยทางใบไปสองเทื่อเนาะครับ ปุ๋ยเกล็ด แล้วก็มาบำรุงทางดินเทื่อหนึ่งนะครับ บำรุงทางดินเทื่อหนึ่งตอนฝนมาช่วงไอ้กลางเดือนมีนานะครับ ที่มีฝนแรกมา ก็เลยได้มาใส่ปุ๋ยเม็ดทางดิน ก็สูงเกือบเพียงแอวแล้วครับ สูงกว่าแอวก็มี เพียงเอิกก็มีเนาะครับ ก็เหลือเวลาอยู่บ่หลายมื้อเนาะครับ ก็สิพอ บ่หลายเดือนเนาะครับ ก็สิพอขุดแล้ว เหลือเวลาอีกประมาณพฤษภาเนาะครับ ปลายๆ พฤษภาก็จะขุดออกเนาะครับ ถ้าน้ำบ่มาเร็ว ถ้าน้ำบ่มาก่อน พายุบ่มาก่อน มาท่วมก่อนเนาะครับ ก็เดี๋ยวขุดเบิ่งหัวจักหน่อยเนาะครับ ว่าเพิ่นสิหัวใหญ่ปานใด พอขุดได้บ่ เป็นตากระได เป็นตาทันเวลาขายบ่เนาะครับ หัวกะประมาณด้ามมีดด้ามบักจกนี่แหละครับพี่น้อง ด้ามมีดด้ามบักจกนี่แหละครับ เป็นมันแขกดำเนาะครับ หัวกะดกอยู่ ตามวัยเพิ่นนั่นแหละครับ มัน 3 เดือนก็สิประมาณนี้แหละเนาะครับ ก็คาดว่าอีก 2 เดือนก็คงสิใหญ่กว่านี้อยู่เนาะครับ หลังจากนี้ก็สิได้มาฉีดปุ๋ยทางใบอีกเนาะครับ ปุ๋ยเกล็ดทางใบบำรุงหัวอีกเนาะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ